สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกคู่ที่น้าแมวเลือกมาพูดถึงในวันนี้นะฮะ แข่ง5ทุ่มครึ่งนะฮะดินาโมมินส์เจอกันเนมันกลอตโนนะฮะภาพรวมๆดินาโมมินส์ได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับ มินส์อยู่อันดับ 14 ฮะติดพื้นที่สีแดงเลยฮะอันดับ 15 16 นี่คือพื้นที่ตกชั้นนะฮะเล่นไปแล้ว 4 เกมฮะชนะ 1 แพ้ 3 ในการชนะในบ้านนะฮะเอาชนะ ตอร์ปิโดเบลาสในเกมในบ้านนัดล่าสุดนะครับ2-0ส่วนการแพ้ 3 นัดเนี่ย ก็เป็นการแพ้ 1 ประตูทุกนัดนะฮะ สิ่งที่ยังดูดีหน่อยของมินส์ครับก็คือ เกมรุกฮะ ยิงได้เรื่อยๆนะฮะขณะที่เนมันกลอตโน่เกมรุกดูเป็นรองนะฮะพวกเขาออกสตาร์ทการออกไปแพ้อีสต์ลอช 0-1 ฮะแต่ว่าเหนียวแน่นขึ้นนะฮะ3นัดหลังเก็บได้ถึง 5 แต้มไม่แพ้ใครเลยครับน้าแมวมองว่า ดินาโมมินส์ยังดูดีกว่านะฮะเล่นในบ้านบวกกับเกมรุกจัดจ้านกว่าครับโอเคครับเหนื่อยแน่ฮะแต่ว่าในที่สุด การเป็นเจ้าบ้านครับ และ การเข้าทำที่น่าเชื่อถือกว่าครับจะทำให้ดินาโมมินส์เข้าวินนะคู่นี้ฟันธงไปที่เจ้าถิ่นดินาโมมินส์ชนะครับผม